ค่ะสวัสดีค่ะแม่ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดาจะไปตามปู่วัดป่าอุดรนะคะ ปู่วัดป่าอุดรคลิปนี้จะเป็นตำลาวด้วยค่ะตำลาวพัฒนาวันพุธวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกเก้าพี่น้อง อยู่ในคลิปนี้พี่น้องมีทั้งเลขธูปและก็เลขความฝันพี่น้อง และก็เลขร้านของปู่อีกพี่น้อง เราก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะว่าเลขธูปเพิ่นเลขตัวใด ความฝันของปู่อุดรตัวใด และก็เลขร้านเพิ่นตัวใดพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมเลยค่ะ
โอ้
ค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่ ว่างบ่ค่ะ
เออว่างอยู่ว่างอยู่อยู่ในรถคือเก่าล่ะปูมาแค่เขาได้อยู่เว้าได้อยู่เออ
ค่ะ จะมาขอแนวทางตำลาวค่ะปู่วันนี้วันพุธ
ยัง ยังไงไหม นี่ก็เดินได้ตัว
มีบังไหนล่ะ มีมัน เมื่อจะของ
มือหนึ่งจับมือหนึ่ง
ปิดอืม
บานบ่บานอย่างนั้นเดิน มันเลยนอนมันซิมมันเต็มเลย
หลายคนหลายทีนั่นเงียบกันแล้วเอาก่อนลงยูทูบกันเดี๋ยว
จ้าค่ะ
อืมบอกกัน ซุ่มมัน
ไอ้เดียวไปว่าล่ะ
โมมันนะ
ตามตู้มา
เมื่อนั่นกันโอ้ยปูเสียดายอยู่ มันนั่นเป็นเลขกัน เต้าเต้าขึ้นมาหาปูบังเอิญปูมันอยู่ในรถจังเดียวปูมันลืมซะได้เอาแต่แค่ เลขกันนั่นให้เลขทูบให้เดี๋ยวนะรถ เดี๋ยวแต่เลขทูบให้เลขบังเอิญนั่นเต้าขึ้นมาปูมันบ่ได้เอาให้ซะมีหาตัวเดียว วันนี้ทั้งช่องกันเพิ่นโทรมาปูมันอยู่บ้านพอดีบัดนี้
อืมค่ะ
ปูก็เลยคิดพ่อได้เขียนไว้นะ
ค่ะ
ก็เลยเข้าหาหานั่นละ เห็นหาตัวเดียวปูก็เลยว่ามันหาหาบ่ว่านั่นเจ้าเลขทูบก็เป็นสองหาเนาะ
ค่ะ
เลขทูบเป็นสองหามันบ่มันบ่เข้าก็ยังเลขเก่าโอ้ยปูก็เสียดายอยู่ ก็เลยอาจสิบ่ได้คือกันนี่ก็เลยปูมาแพ้เขาเดี๋ยวปูลืม ปูเลยบอกให้ตั้งแต่ตัวเลขซุ่มสู้ๆ
หมด ไม่ชิครับ
บ่เป็นหยังดอกเสียงสีใส่หลายคนเพิ่นอยากออก YouTube น้ำตี
จ้าว่าเป็นหยังค่ะ
ผู้นั้นกับประตูหนีบมือผู้นั้นกับศอกใส่ประตู
<laughs>
อยากออก YouTube น้ำมือเลยบัว
ค่ะ
เออเสียงเว้าอยู่นี่ มีแต่บังเอิญหมดไหม เบอร์รถก็ยังล่ะแปดห้าห้าทีนี่ก็เลยนั่งมานี่ก็เลย
อืมค่ะ
ไปสมมติหน่อยนึง
เลขทูบมาละเออที่ผู้จุดเมื่อวานน่ะผู้ได้ส่งให้เราเนาะ
ค่ะเห็นแล้วค่ะปู่
ฮะ
เห็นเห็นอยู่ค่ะ
เออมีเลขทูบมาละเออผู้ส่งให้ กับเลขความฝันนำเด้อ
ค่ะ ความฝันตัวใดปู่
อ่า เลขความฝันปู่นี่
น้ำ
ปู่ฝันเห็นแม่ออกกับน้องเขย ผมมีอยู่ที่น้
น้ำมีเด้อเอาน้ำ
ปู่ก็เลยตีว่า โอ้ ขอโทษเด้อ
มือพอดีแล้วตัวนั้นอ่า
ปู่อันเลยตีว่าแม่ออกกันเป็นสี่น้ำปู่เป็นหา
ขาด
น้ำน้องเขยก็เป็นหา
ค่ะ
ปู่ก็เลยตีว่า หาสี่หา
ห้าสี่ห้าบ่ค่ะ
เออหาสี่หาแล้วก็พอปู่ขึ้นหลักหกแล้วปู่ก็เลยเอาเอาอีกตัวหนึ่งมา อ่าเอาหกสี่หาน้ำ
ค่ะ
เป็นสองเม็ดอืม เอาก็จังค่อยตัดออกเอาให้เอฟ นั่นแหละตัดให้ เอฟ ซี เพิ่นเอา
ค่ะปู่
อันนี้เป็นเลขความฝันแต่เขาก็กันว่าเขาเลขความฝันกับที่เขาเลขธูปแล้วเนาะ
ค่ะ
เออนี่ละ โอ้ปู่เสียดายปู่ลืมแม่มือนั่นแม่เลขเต่าแม่เต่าขึ้นมาหาปู่พ่อซุ่มเหล่านี่ละขึ้นมาจากสาพอกุฏิปู่ติดสานะ
ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่เนี่ยขึ้นมาแล้วปู่ก็เลยแม่หงายท้องเบิ่งมาเหนียว คือบ่เคยขึ้นมาจักเสียแต่นี่คือบ่เคยเห็นจักเสียจังไดยังขึ้นมาบังเอิญนะ
ค่ะปู่
ปู่มาหงายท้องเบิ่งก็เลยเห็น เลขห้าตัวเดียววันนี้เลขห้าตัวเดียวสิซื้อยังไงเนาะสะดอก
เอาเอา
ปู่ก็เลยเห็น เอาหาหาเนี่ยครับมือซี่ซี่เนี่ยสะดอกมาอีหลีบัดนี้แม่
เสียดายเนาะปู่เนาะ
อืมที่ใดก็ยังวะ
เอาใหม่ค่ะปู่วันนี้แหละค่ะสามตัวตรง
เออเอาเอามื้อนี้ล่ะให้ที่เพิ่นก็พิจารณาเบิ่งนี่ก็เลย
สวัสดี
ปู่ก็อ๋อที่ใดอยู่กันมื้อนั้นปู่นั่งมาทั้งรถจังซี่ปู่มันลืมคือลืมบ่คือพ่อเลยนะคือพ่อจะเลขธูปนะ
ๆค่ะ
อืม เสียดายอยู่ก็เลยบ่ได้เข้าเข้าหาตรงๆเลยลางเม็ดเดียวพร้อมนะ
ของเขาก็ได้
เออครับซี่ซี่เป็นตัวกันซื่อๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเนาะ
ก็เลยมาอีหลีเสียดายอยู่มันเลขธูปมันเป็นสองหามัน มันเป็นปัญหาตัวเลขธูปมันบ่ บ่ถือแล้วเนาะผู้ใดสิคิดว่ามันสิมาสองหามันสิมาหาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออเลขธูปแต่ว่าเลขเต้านี่ตรงเป๊ะอยู่
วันนี้เขาไปซอยนี้ สอบจะหนีมั้งเพิ่นบอกว่า
นี่ละ มีเลขธูปนี่ล่ะครับเลขอ่าความฝันปู่นี่ละ
ค่ะปู่
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ
ปู่ก็ฝันจำได้เฮ้ยนี่ก็เลยเฮ้ยสิมาเลขฝันจำได้ไหมทุกเสียจำบ่ได้ไหม
ค่ะ
ตอนนี้จำได้แม่นเลย เออเอาเอากับอายุเพิ่นนำมาได้แท้
อายุเท่าไรครับปู่
อายุผู้แม่ออกกัน อายุผู้แม่ออกกันห้าสิบสองห้าสิบสามปีว่าท่าน
ค่ะ ห้าสองห้าสาม
ผู้ถามอายุเพิ่นห้าสิบสองห้าสิบย่างห้าสิบสามว่าท่านเอาไปสองเม็ดรถ
ค่ะ
ถ้าเทียมมันสิคือจังอัน อายุผู้ไม่เห็น <laughs> อายุผู้ไม่เห็นว่าเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่มันมันเจ็ดสี่เห็นว่า
แม่นค่ะ
เออ อันนี้เพิ่นได้ถามอายุเพิ่นนั่นละ อายุเพิ่นเท่าไหร่ อายุเอ็มมินนั่นล่ะว่าแต่ไว้ผู้เลยฝันเที่ยวเพิ่น อายุเท่าไหร่ผู้ก็ได้ถามมัน
ค่ะ
อายุห้าสิบ
ต้องเก็บเท่านั้นเนาะต้องไปเก็บน้ำบาปเนี่ย
ห้าสิบสองอย่างห้าสิบสามมานั่นเอาไว้สักสองเมตรหลดเนอะลืมขึ้นพอพอดี
ค่ะปู
เก็บตั้ง
อืมนี่ละอายุเพิ่นถ้าเจอมันเห็นเพิ่นออกอายุเพิ่น
เขามาสั่งเลยเดี๋ยวต้องไปเก็บมันหมดแล้วต้องไปเก็บเลยเก็บ
ผู้ก็เสียดายอยู่ตัวนั้นก็ลืมเพื่อกันตัวอัน
เก็บ
บัตรเชี่ยวผู้ไปธนาคารไหม
ค่ะ
ก็มาเดี๋ยว มันเด็กน้อยหลายมันเก็บ
บัตรเชี่ยวผู้ไปธนาคารแม่ผู้ก็ลืมอยู่ตัวนั้นก็เลยมันศูนย์เก่าตรงๆเลยเนาะ
แม่นค่ะศูนย์เก้าตรงๆเลยปู่ส่งมาให้หนูเบิ่งอยู่ค่ะ
ศูนย์เก่าตรงๆผู้ไม่ได้ตามให้มือเดียวข้ามมือเดียวมือนึง
เลขความฝันปู่ก็ออกโต๊ดไหมคะได้โต๊ด
จันแม่เนาะ
ออกโต๊ดอยู่
เออ ผู้ก็ส่งให้ก็เห็นอยู่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามือนั้นมันเป็นไปเข้าอันอายุผู้ไม่เออ กับเด็กถูกอืม นี่ละผู้ก็คิดบางทีแล้วก็ที่มีเลขฝันกับเลขทูบนี่ละ
ค่ะ
แต่ว่าบางทีก็สายด่วนก็ส่งมาให้ผู้ด่วนๆเดียวกันส่งมาผู้ก็ดี โทรหาเด้อ
ค่ะปู
เออมันมีสายด่วนเมื่อนั้นก็สายด่วนเนี่ยส่งมาก็เลยเลขแม่ตะเคียนก็เลย เมื่อเขาเจ็ดสี่สี่เจ็ดก็เลยเออ เป็นเลขแม่ตะเคียนเมื่อนั้น ลูกปิงปอง ออกออกมาแล้วเนาะ
ค่ะ ออกตอนเย็นค่ะ สองทุ่มครึ่งค่ะปู
เออ แต่ว่า ตกมาแพ้เขาน้ำกัน แต่ว่าแกเคยฝันคิวเด้
ค่ะ
แกว่าฝันเห็นพระธุดงค์ว่าท่านว่า
อืม
พระธุดงค์บอกเลขเพิ่นไหม
ค่ะ
คุยกันอยู่วัง ผักวังรถแก้เขานะเพิ่นว่าบอกเม็ดเดียวเลยแปดเจ็ดปะนะ
อืม เม็ดเดียวแปดเจ็ด
เออแปดเจ็ดพระธุดงค์แกฝันไหมฝันว่าเห็นพ่อพระธุดงค์เพิ่นบอกเลขว่าท่าน
ค่ะ
กันหลานนี่ละเออ ไปแพ้เขาน้ำกัน ผมฝันเมื่อคืนนี่ว่าท่านว่า เอาไว้เบิ่งเนาะอาเจียมันมาเนาะ
ค่ะปู
เออแค่แกแกก็เคยฝันคิวอยู่นะเออฝันว่าพระธุดงค์บอกว่าท่านว่าเลขฝันแปดเจ็ดว่าท่าน ว่าเขาวันหนึ่งก็ที่เขาวันหนึ่งยังสิละ ของหลานเนี่ยเอาฝากน้ำ
ค่ะ
แกฝัน เนี่ยฝันว่าพระธุดงค์มันบอกเลขว่าท่านบอกจักผมนั่งรถไปหยังว่าท่าน จะว่าปัดปัดไปมันไปพ่อเพิ่นว่าท่านแต่ว่าไม่ทะเบียนรถน้ำอีกแล้วบัดนี้ก็หลายตัวแต่เลยเนาะ
<laughs>
ทะเบียนแกทะเบียนแกนั่งรถไปนั้นเป็นสามหนึ่งสี่แปดไหม
ค่ะ
แต่ว่าโตโตโตอันพระโตพระธุดงค์บอกกันแปดเจ็ดเม็ดเดียวแต่ว่าแกนั่งรถคันทะเบียนสามหนึ่งสี่แปดไป เอาไว้น้ำเนาะ
ค่ะ
เอออันนี้เป็นของหลานเนอะ
สามหนึ่งสี่แปดบ่ค่ะ
อาเซียมันเข่าของหลานเนอะ
สามหนึ่งสี่แปด
พอดีปู่คือพ่อบอกพอดีแต่นี่เออนี่ อันแม่นว่านี่ล่ะคือจังเลขเต้ามันน่ะล่ะปู่ก็ลืมนี่ล่ะอาเซียบัดนี้คือพ่อพอดีนี่จดไปพอดีอันนี้บ่แม่นว่าเรื่องอันนั้นจดไปพร้อมเขาบอกเมื่อเช้านี่ไปคุยกันอยู่วังหม่องพักพอดียายสอบเขาไปแล้วก็เลยไปพักอยู่ในวัดนะ
ค่ะ เลขร้านนี่ฟ้าในเจ็ดแปดตัวเดียวแมันบ่ค่ะ
ก็เรียกว่าผมฝันดูหลวงพ่อว่าท่านว่า นะ
เลขร้านที่ เลขร้านของหลวงปู่นี่คือเจ็ดแปดตัวเดียวถูกบ่ค่ะ
แม่นแม่นเลขเจ็ดแปดตัวเดียวแต่ว่าเลขทะเบียนแก้ฝันที่นั่งรถไปนั่นมันเป็นสามหนึ่ง สี่แปด
สามหนึ่งสี่แปด
เออเออทะเบียนรถแค่นั่งไป นั่งไปแพ้เขานะ แกเลยฝันแต่เนี่ยแต่ว่าพระธุดงค์บอกเม็ดเดียวเลยแปดเจ็ดมาสั่น
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีบนไปลางกับบ่แน่เนาะเอาไว้รถเนาะ
ค่ะ ค่ะปู
อืมได้เวลาบ่ล่ะ
ได้แล้วค่ะปู
เอาผู้สิไว้พรให้เด้อ
ค่ะ
ให้โชคโชคมันมันเงี้ยปังปังเนอะให้ เอฟ ซี มันกดไลค์กดแชร์ให้ได้หลายเขาเบิ่งหลายๆเออ ให้เขาทั้งบนทั้งล่างเออ ให้เงี้ยๆปังๆแตกทั้งสองตัวสามตัว เอฟ ซี มันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้ำนี่ก็เลย ให้คนก็เบิ่งหลายๆ มื้อแลงสองทุ่มกัน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามไงเพิ่นได้จำเงินแสนเงินล้านสุผู้ทุกคนเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะปู
อืม สองทุ่มก็เฮงๆปังๆจับเงินแสนเงินล้านคือจังผู้อวยพรในนี่ละเอาเจริญพร
ค่ะสวัสดีค่ะปู ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ก็จะได้ยินแล้วค่ะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างแม่น้องณดากับปู่วัดป่าอุดรพี่น้องคลิปนี้จะเป็นตำลาวเด้อค่ะตำลาวพัฒนาวันพุธวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกเก้าพี่น้อง เลขจะหลายแน่เด้อค่ะเพราะว่ามีทั้งเลขปูและก็เลขร้านเพิ่นพี่น้อง เลขของปูคือมีเลขธูปเด้อค่ะ เลขธูปคือศูนย์สามหกแมงดาก็ตัดออกมาศูนย์สาม ศูนย์หก สามหก เลขแล้วก็มีเลขความฝันของปูไหมคะเลขความฝันของปูคือ ผลฝันเนาะค่ะผลฝันแล้วผลกตีเป็นเลขเป็นห้าสี่ห้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นหกสี่ห้าแมงดาก็ตัดออกมาห้าสี่ห้าห้าสี่ห้าหกสี่พี่น้อง มันอายุคนที่เพิ่นฝันเห็นคืออายุหกอายุห้าสิบสามปีห้าสาม ห้าสองย่างห้าสามไหมคะ ส่วนเลขหลานชายของปู่เพิ่นฝากลงเนาะค่ะ คือเพิ่นฝันเห็นป่าเห็นผาธุดงค์พี่น้อง บอกเลขเพิ่นตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเจ็ดแปดเลขที่เพิ่นดังไปพี่น้องที่เพิ่นในความฝันเลขเลขรถทะเบียนรถเพิ่นเพิ่นคือสามหนึ่งสี่แปดพี่น้องอันนี้ทะเบียนรถของหลานชายของปู่เด้อค่ะ เลขเพิ่นฝากมาเลขจะหลายแน่เด้อค่ะ อยู่นี่นี่มีสองมีสองอาจารย์พี่น้องหนึ่งในนั้นคือมีปู่วัดป่าอุดรกับเลขหลานพี่น้องเลขหลานชายเพิ่นคือเจ็ดแปด ทะเบียนรถคือสามหนึ่งสี่แปดพี่น้อง ส่วนเลขของปู่วัดป่าอุดรคือศูนย์สามหกก็คือเป็นเลขธูป ห้าสี่ห้าหกสี่ห้าคือเลขความฝันเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ค่ะไปไปหาซื้อตำลาวเย็นนี้สองทุ่มครึ่งขอให้แม่ เอฟ ซี โชคดีกับปู่วัดป่าอุดรนะคะคลิปนี้จะยาวแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันหลาย อัน มันมีทั้งความฝันเนาะค่ะมีทั้งเลขความฝันมีเลขธูปแล้วก็เลขหลานของเพิ่นพี่น้องเอาจังใดก็ให้แม่ เอฟ ซี ปังๆนะคะเย็นนี้สองทุ่มครึ่งขอให้แม่ เอฟ ซี โชคดีกับปู่วัดป่าอุดรนะคะ